เรามาดูขั้นตอนการทำเมนูผัดผงกะหรี่กันนะทุกคน ขั้นตอนที่หนึ่งนำปูมาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่านะคะ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็จะนำปูมาแกะออกนะคะทุกคน แกะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วเราก็จะนำปูมาสับนะคะ สับให้เป็นชิ้นๆนะคะ พอสับเสร็จแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปหั่นหัวหอมใหญ่ค่ะทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ต่อด้วยหั่นพริกนะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ต่อด้วยต้นหอมนะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆเหมือนกันค่ะ ต่อด้วยขึ้นช่ายนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆเหมือนกันค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลนะคะ ผงกะหรี่นะคะ ก็จะเป็นพริกเผานะคะ ต่อด้วยกระเทียมนะคะ สับให้ละเอียดค่ะ แล้วนำไปตั้งไฟ ผัดให้กระเทียมสุก จนเหลืองหอมนะคะ พอกระเทียมหอมได้ที่แล้วใส่ปูลงไปเลยค่ะ ทิ้งไว้ให้ปูสุกนะคะ แล้วก็ไปเตรียมเครื่องกันเลยค่ะ ก็จะมีนมข้นจืดนะคะ เทผงกะหรี่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยค่ะ ต่อด้วยพริกเผาค่ะ จากนั้นตีให้เข้ากันนะคะ ตีไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ปรุงเครื่องสักนิดนึงแล้วก็ชิมดูนะคะ ส่วนไข่เราจะใช้สามฟองนะคะ ตีให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอปูสุกได้ที่แล้วนะคะ ใส่ผงลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดอีกรอบนึง แล้วก็เทเครื่องที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ พอผัดเสร็จแล้วต่อด้วยหัวหอมใหญ่ค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ ต่อด้วยขึ้นช่ายนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ใส่หอมที่เราหั่นไว้ลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ผัดผงกะหรี่ที่หน้าตาแสนอร่อยอย่างนี้นะคะ อร่อยง่ายๆกับอร่อยทำเอง Channel ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ